แทนแทนสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่นะครับ มาวิ่งที่สวนดอกไม้โอ้โหดูสิสวนดอกไม้สีชมพูนะครับเห็นไหม นี่อยู่ที่สวนสาธารณะนะครับนู่นนู่นครับโอ้โหกำลังฉีดน้ำรดต้นไม้เลยนะครับนู่นเห็นไหม อ่ามาครับเรามาดูสัตว์สัตว์วิ่งกันเลยนะมาอันนี้ตัวแรกก็คือเจ้าช้างนี่
Elephant.
Elephant นะครับภาษาอังกฤษนะครับดูเจ้าช้างวิ่งแล้ว นี่เจ้าช้างใส่ถ่าน จะวิ่งช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่า แก่แล้วนะครับอายุประมาณสามร้อยปีนะครับอือหือตัวต่อไปเจ้าวัวมา วัวโอ้โหวัวนี่ก็ฟิตจังเลยนะครับอันนี้เป็นวัว กำลังแตกแตกเนื้อสาวนะครับนี่วัวกำลังแตกเนื้อสาว นี่แล้วนี่ก็คือส่วนเจ้าม้า เป็นไง นี่โอ้โหมีเพลงด้วยนะครับ เหมือนเคยได้ยินแถวแถวโต๊ะ โต๊ะนุกเก่านะครับเนี่ยเสียอย่างเงี้ยครับตึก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 เนี่ยครับโอ้ยมีม้าลายด้วยนะครับโอ้ยคว่ำไปแล้วม้าลายเรา เฮ้ยเราได้ยินเสียงอะไรนะครับ สัตว์ดึกดำบรรพ์ครับคือเจ้าไดโนเสาร์นะครับสายพันธุ์กินเนื้อครับไทแรนโนซอรัสนะครับหมูสีเขียวนะครับโอ้แล้วดูนะครับในป่าเขากำลังกินอะไรอยู่เนี่ย โอ้โหกำลังกินเนื้ออยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม กินสัตว์เล็กเป็นอาหารนะครับนี่มีไฟข้างหลังด้วยเป็นไง เฮ้ย แล้วเราก็เห็นเจ้าอะไรครับเนี่ยหมาไฮโซนะครับใส่แว่นนะครับหมาตัวเมียนะครับมาเต้นดองแดงดองแดงอะไรแถวนี้ดูสิดูสิโอ้ยเจ้า Pikachu ก็มานะครับเจ้า Pikachu โอ้ยเจ้า Pikachu ก็เป็นนักเต้นนะครับโอ้ Pikachu เป็นนักเต้นเก่ามาก่อนโอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยเจ้าสิงโตนะครับจะมาแจจะมาหาเนื้อกินหรือยังไงครับหิวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เฮ้ยสิงโตมาแล้วอ๋อ เอ้าจะมีการแข่งหมาเกิดขึ้นครับดูสิหนึ่งครับไปแล้วครับ Let's go let's go let's go ใครนำครับหมานำแล้วครับหมาลายตามมาเป็นที่สองครับ เอาครับใครถึงก่อนครับโอ้โหเอาขากลับครับขากลับเอาละครับ ขากลับครับหมาก็ยังนำอยู่ดีครับหมาลายไล่ตามมาครับดูครับใครจะถึงขอบก่อนโอ้โหหมาเข้าไปแล้วครับแล้วก็หมาลายมันเป็นอันดับที่สอง อ่า นี่ไหนเราลองเอาไดโนเสาร์ตัวชนถอยมาให้ดูหน่อยสิครับ นี่เป็นไดโนเสาร์หวงไข่นะครับ สายพันธุ์หวงไข่นี่เปิดสวิตช์แล้วนะครับ ดูนะครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้วโอ้ไดโนเสาร์สายพันธุ์หวงไข่เอาทีนี้ไม่ไม่เดินแล้วนะครับสงสัยติดติดหลุม นี่สายพันธุ์เดียวกันนะครับสงสัยเป็นพ่อแม่ลูกกัน นะ เป็นพ่อแม่ลูกกันแน่ๆเลย เฮ้ยนี่ควายสีน้ำเงินกับสีแดงครับ สีแห่งการแข่งขัน
พร้อมยัง
Let's go ไปนะครับใครจะถึงก่อนใครจะถึงก่อนโอ้โหสีน้ำเงินแรงมากเลยครับสีแดงเป๋สีแดงเป๋กลับเข้าไป โอ้โหสีน้ำเงินถึงก่อนนะครับอ่าเรามาดู อ่าฝั่งนี้บ้างครับนี่สีเขียวกับสีส้มดูครับใครจะถึงก่อนกัน ไปไปไปสีเขียวนำครับสีเขียวดำเอาเอาเอาสีเขียวหยุดนะครับ สีเขียวหยุดเอาสีเขียวไม่ยอมไปครับ ขาเป๋กันทั้งคู่เลยนะครับ นี่สีเขียวน่าจะเป๋น้อยกว่านะครับ เฮ้ยเรามีสุนัขตำรวจนะครับนี่ สุนัขตำรวจ อ่าไปวิ่งไปครับสุนัขตำรวจวิ่งโชว์ตัวหน่อยนะครับสุนัขที่ถูกฝึกมานะครับ เอาไว้จัดการกับโจรนะครับหรือเลี้ยงเอาไว้เฝ้าบ้านก็ได้นะครับ นี่ ยังไงล่ะ สุนัขตำรวจ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมารวมแก๊งกันนะครับว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับมีสีอะไรกันบ้าง อ่า ไหม อืม นี่เรามายืนต่อแถวกันแล้วนะครับ นี่ทุกตัวเลยนะครับ อ่า อ่าเรามาไล่ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ นี่ เป็นเจ้าช้างนะครับภาษาอังกฤษก็ว่า Elephant นี่เป็นช้างสีส้มนะครับภาษาอังกฤษสีส้มว่า orange อ่า orange แล้วก็นี่ก็ สิงโตนะครับ ภาษาอังกฤษว่า lion lion นี่เป็นสีเหลืองนะครับอ่าเปิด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 ด้วยนะครับสีเหลือง yellow สีเหลือง yellow อ่า ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็นเจ้า Cow วัวนะครับสีขาวดำนะครับ white and black นี่ white and black อ่า อืม แล้วก็สีเขียวนะครับ green นี่ นี่วัวสีเขียว green อ่าตัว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 ถัดไป สีชมพูนะครับ pink สีชมพู อ่าอ่า ตัวถัดไปนี่ horse ม้านะครับนี่ม้าสีน้ำตาลสีน้ำตาล brown สีน้ำตาลอ่า นี่มีเสียง อืมตัวต่อไป Pikachu Pikachu นี่เป็นเป็นเป็นหนูนะ เป็นหนูนะสีเหลืองนะครับ yellow
อุ๊ย แก้มแดงไง
สีเหลือง นะ yellow สีเหลือง อ่า มีหางที่ที่ตูดด้วยนะ อ่า ตัวต่อไปเป็นคุณหมาไฮโซ สีม่วงนะครับ purple คุณหมาไฮโซ อ่า ใช่ ตัวต่อไปเป็น Dinosaur ไดโนเสาร์นะครับ สีเขียว สีเขียวก็ green นี่ต่อไปสีแดง red red สีแดง อ่า ตัวต่อไป blue สีน้ำเงิน อืม อืม ตัวต่อไป green สีเขียว green ตัวต่อไป orange สีส้ม orange สีส้ม โห ตัวนี้จะเดินเป๋ๆนะ อืม ตัวต่อไป black สีดำนะครับ ขี่โดย Spider-Man Spider-Man นี่ นี่ red red สีแดง อืม ตัวต่อไปก็ dog dog police dog อย่างนี้ อืม ไป ตัวต่อไปก็เป็นสายพันธุ์กินเนื้อนะครับ Dinosaur สีเขียวนะครับ ก็เรียกว่าไทแรนโนซอรัสนะครับ นี่ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นม้าลาย อ่า โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย